สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพร้อมกับ แปด สัญญาณเตือนนะคะ ที่จะบ่งบอกว่าคุณดื่มน้ำน้อยเกินไปหรือเปล่า บางครั้งทำงานเนาะเราก็แบบลืมดื่มน้ำเนาะยิ่งน้ำอยู่ไกลอย่างเงี้ยโหลุกไปก็เสียเวลาเวลาอะไรเงี้ยไม่ได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นมาดูกันค่ะว่าร่างกายเขาจะเตือนอะไรบ้างถ้าหากว่าเราดื่มน้ำน้อยนะจ๊ะ ข้อแรกเลยค่ะ รู้สึกกระหายน้ำค่ะ จริงๆก็แบบเอ้ยกระหายน้ำมันยังไงหรอหิวน้ำหรอ ก็เวลาที่คุณกินน้ำสมมติคุณไม่รู้หรอกว่าตัวเองกระหายน้ำแต่เวลาคุณกินน้ำคุณหมดขวดไปเลยแบบนี้หรือว่าดื่มหมดขวดแล้วก็ยังรู้สึกแบบโอ้ยยังไม่อิ่มเลยอันนี้แปลว่าคุณกระหายน้ำจ้ะข้อสองเราก็ดูสีจากปัสสาวะคุณไงคะปัสสาวะนี่สีเข้มเลยจ้ะสีแบบส้มสีแบบเหลืองเข้มแล้วกลิ่นนี่เป็นอมตะมากกลิ่นแบบฉุนกึกอย่างนี้คุณดื่มน้ำน้อยไปหรือเปล่าจ๊ะยิ่งบางคนแบบบางวันไม่ดื่มน้ำเลยนะเคยเห็นแบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยที่แบบถือกาแฟแก้วเดียวคือกินยันเย็นไม่ได้กินน้ำเปล่าเลยกินกาแฟแก้วนั้นอะทั้งวันตอนเย็นแล้วก็ยังไม่หมดแก้วเลยจ้ะเขาทำได้ยังไงคือเขาแบบ อย่างนั้นมันไม่ดีต่อสุขภาพนะทุกคนน้ำที่ดีที่สุดคือน้ำเปล่านะและต้องดื่มตลอดเวลาทั้งวันนะเพราะร่างกายของเรามันก็คือเสียน้ำไปตลอดนะการที่คุณทำแบบนั้นนะในช่วงแรกจะไม่เห็นผลอะไรที่เป็นผลเสียเนาะแต่พอนานๆไปเนี่ยมันมีผลเสียระยะยาวต่อสุขภาพแน่นอนไม่ว่าจะเป็นไตกรวยไตกระเพาะปัสสาวะหรือว่าติดเชื้อทางเดินปัสสาวะอะไรใดๆตามมาเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นดื่มน้ำเปล่าดีที่สุดนะเวลาที่เราทำงานใช่ไหมเราก็ต้องแบบตั้งไว้ใกล้ๆเนาะแบบเอี้ยวไปดื่มได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยแบบหาทางเลือกให้เราแบบได้ดื่มน้ำทั้งวันนะจิบๆอ่ะข้อสามนอกจากปัสสาวะสีเข้มแล้วก็คุณยังปัสสาวะน้อยครั้งคือแบบว่าไม่ถึงสี่ครั้งต่อวันทั้งหมดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยถือว่าน้อยเกินไปนะผิดปกตินะเพราะว่าการที่เราดื่มน้ำอ่ะแบบร่างกายเนาะไตเขาจะขับเป็นปัสสาวะออกมาเนาะมันต้องเกินสี่ครั้งต่อวันนะเอาจริงๆอ่ะนะแล้วสีปัสสาวะมันต้องเป็นแบบเหลืองอ่อนจางๆมากๆเลยอะนะแบบนั้นนะไม่ได้มีกลิ่นฉุนเลยแบบนี้คือปัสสาวะที่ปกติไงจ๊ะข้อสี่ดูจากริมฝีปากก็ได้ค่ะคนที่ไม่ค่อยดื่มน้ำนะริมฝีปากเขาจะแห้งจะลอกนะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการแบบแพ้ลิปแพ้เครื่องสำอางอะไรนะคือดื่มน้ำน้อยปากแห้งปากลอกเนาะเออแบบนี้ไม่ดีข้อห้าตาแห้งด้วยค่ะรู้สึกแบบตาแห้งต้องกระพริบตาบ่อยๆบ่อยๆๆแบบนี้แปลว่าคุณอาจจะได้รับดื่มน้ำไม่พอไงยิ่งใครนะที่ทำงานกับจอคอมทำงานกับคอมพิวเตอร์ทำงานกับโทรศัพท์แท็บเล็ตอะไรอย่างเงี้ยทั้งวันอ่ะมันก็จะยิ่งแบบตาแห้งอยู่แล้วแล้วยิ่งได้รับดื่มน้ำเข้าไปน้อยอีกยิ่งแห้งหนักเข้าไปเลยจ้าข้อหกดูจากการอุจจาระก็ได้ถ่ายยากกว่าจะถ่ายต้องเบ่งพอถ่ายเสร็จออกมาเป็นเม็ดกระสุนเล็กๆๆๆๆเนี่ยคุณดื่มน้ำน้อยไงจ้าไม่ดื่มน้ำเข้าไปในระบบทางเดินอาหารแล้วมันจะเอาน้ำที่ไหนมาช่วยให้อุจจาระมันอ่อนนุ่มเนาะและเสร็จแล้วพอส่งผลไปนานๆก็เป็นอะไรเป็นริดสีดวงทวารถ่ายออกมาครูดเลยจ้าเป็นเลือดออกมาเลยแบบนี้ทุกคนคือดื่มน้ำน้อยไปจ้าเจ็ดดูผิวหนังก็ได้คนไข้จะแบบมีความแบบ poor skin turgor มากเลยจ้าแบบว่า ผิวหนังแห้ง โอ้โห ดื่มน้ำน้อยจ้ะ นอกจากปากแห้งตาแห้งผิวหนังแห้งด้วยแห้งกร้าน แล้วพอผิวหนังแห้งแล้วเป็นไงทุกคน มันจะเกิดริ้วรอยก่อนวัยได้นะจ๊ะ มันจะทำให้แก่เร็วทุกคน ดื่มน้ำแป๊บนึงข้อแปด การดื่มน้ำน้อยเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาของระบบย่อยอาหาร ระบบทางเดินอาหารได้นะทุกคน เพราะเวลาที่ดื่มน้ำร้อนเข้าไปใช่ไหม แบบในกระเพาะของเราอ่ะ มันก็จะมีความเป็นกรดสูงยิ่งขึ้น ไม่มีน้ำเข้าไปแบบช่วยให้แบบมีความเจือจางของกรดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราเกิดแผลในกระเพาะอาหารนะ หรือว่าเกิดแบบเป็นภาวะของกรดไหลย้อนอะไรพวกนี้ได้ง่าย เอ้า รู้อย่างนี้แล้วไงล่ะจ๊ะ ดื่มน้ำสิจ๊ะ นี่ก็เป็นแก้วน้ำคู่ใจของแนนนะ จะบอกว่าดื่มตลอด สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆนะจ๊ะ